แม่แตงโมทนายเดชาพูดแล้วปมแม่สั่งพักทนายกฤษณะบอกเลยเจ็บจี๊ดล่าสุดวันที่ 18 มีนาคมมีข่าวลือว่าคุณแม่ของแตงโมเตรียมปลดทนายกฤษณะซึ่งดูคดีของแตงโมซึ่งทางทนายเดชาได้เผยกับอีจันถึงเรื่องดังกล่าวว่าทราบข่าวเรื่องจะมีการปลดเหมือนกันแต่ยังไม่ได้โทรถามคุณแม่เลยแต่ได้คุยกับทนายกฤษณะว่าไปขัดใจอะไรคุณแม่หรือเปล่าคุณแม่มีความเมตตากฤษณะมากเพราะเขามาช่วยเรื่องคดีนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ให้ผมเข้ามาช่วยดูแลปรึกษาในเรื่องต่างๆเรื่องที่คุณแม่โกรธอาจจะเป็นเรื่องที่ไปออกทีวีเยอะอาจจะพูดอะไรเยอะแยะแล้วทำให้ตำรวจไม่พอใจแต่ที่คุณแม่ชอบกฤษณะเพราะเขาดูแลคุณแม่ดีคอยดูแลจูงมือพาขึ้นรถคุณแม่ตั้งให้ผมเป็นทนายดูแลคดีมานานและให้กฤษณะเป็นผู้ช่วยเขาก็ยินดีทำงานร่วมกันกับผมคดีนี้เป็นคดีใหญ่ผมทำคนเดียวไม่ไหวไหนจะแถลงข่าวพาคุณแม่ไปนิติวิทยาศาสตร์ไปเป็นพยานกฤษณะมีหน้าที่ประสานงานไปพบตำรวจยังไม่รู้ว่าคุณแม่ปลดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอคุยอีกทีที่ได้รับแจ้งมาคือห้ามในเรื่องการออกทีวีให้สัมภาษณ์เบาหน่อยถ้าหยุดได้ก็ดีล่าสุดคุณแม่แตงโมได้เปิดใจว่าสั่งพักทนายกฤษณะแม่ไม่เคยพูดว่าปลดเลยคุณแม่เปลี่ยนให้ทนายเดชามาเป็นทนายของแม่ในคดีแตงโมส่วนนายกฤษณะก็จะช่วยทนายเดชาในออฟฟิศเท่านั้นจะไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆไม่ต้องไปเดินเอกสารหรือไปโรงพักโดยให้ทนายเดชาเป็นผู้สั่งการส่วนจดหมายแต่งตั้งนายกฤษณะเป็นทนายความก็ให้ยกเลิกไปสาเหตุเพราะขัดคำสั่งคุณแม่ที่ห้ามไม่ให้ไปออกรายการและไปให้สัมภาษณ์ทั้งที่ไม่มีอะไรให้พูดแล้วแต่นายกฤษณะก็ยังไม่หยุดยังไปออกรายการซึ่งก็เป็นเรื่องคดีแตงโมทั้งนั้นโดยไม่ควรนำไปเผยแพร่ท่านตำรวจใหญ่ๆเวลานายกฤษณะไปโรงพักท่านก็ไม่พอใจเพราะนายกฤษณะเพิ่งจะจบทนายมา2 ปีกฎหมายก็ยังไม่แม่นถามว่าแม่คิดว่าทนายกฤษณะหิวแสงหรือไม่แม่เผยว่าแน่นอนแกอยากได้แกเป็นทนายใหม่ถูกจ้างให้ทำคดีดังก็ต้องแสดงตัวสิเปล่งประกายออกมาพร้อมแนะนำว่าให้ทนายกฤษณะอยู่ในออฟฟิศไม่ต้องออกรายการไม่ต้องให้สัมภาษณ์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ